คือที่มาที่ไปเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเราพรรคก้าวอิสระเราสนับสนุนผู้ลงอิสระอยู่แล้วค่ะ ในทุกๆจังหวัดเนื่องจากว่าเราต้องการอยากให้ประชาชนมีทางเลือกมากกว่าที่ผ่านมา แล้วก็ในจังหวัดเชียงใหม่เนื่องจากว่าหยกเป็นคนเชียงใหม่แล้วก้าวอิสระเนี่ยก็สำนักงานใหญ่อยู่ที่เชียงใหม่ เป็นพรรคคนเชียงใหม่เพื่อคนเชียงใหม่โดยแท้จริงแล้วก็จึงเห็นว่าเอ๊ะ มีเบอร์3เนี่ยที่ว่าเป็นทางเลือกจริงๆเผื่อคนที่แบบอยากจะโนโหวตเสียดายสิทธิ์ของพวกท่านค่ะก็คือควรจะมาใช้สิทธิ์อะไรกันต่างๆเพราะว่าจริงๆถ้าถามว่า มาเพื่อมาแข่งกับพรรคอีก2พรรคไหมไม่เคยคิดแข่งเพราะว่า1อย่างพรรคที่ประจำที่เป็นของเชียงใหม่อยู่แล้วเนี่ยเอาตรงนะคะท่านนายกทักษิณเราก็เคารพเพราะเนื่องจากว่าเราเนี่ยเห็นท่านมาตั้งแต่เด็กๆส่วนทาง พรรคประชาชนเองเราก็ยินดีที่เขาจะเข้ามาช่วยกันทำงานในเชียงใหม่แต่ว่าในบางเรื่องเนี่ยหยกมองว่าเราต้องการเป็นกลางๆก็คืออยากให้คนรุ่นใหม่ทุกเพศทุกวัยแล้วก็คนอายุเยอะด้วยเพราะว่า จะเรียกว่ายังไงดีคนไทยอะค่ะไม่ได้มีแค่เพศเดียวหรืออายุเดียวรุ่นเดียวไม่ได้มีแค่คนรุ่นใหม่มีตั้งแต่คนรุ่นก่อนเรามีพ่อแม่ปู่ย่าตายายมีคนทำงานอะไรต่างๆมีทุกเพศทุกวัยหลากหลายอาชีพมากหยกไม่อยากให้จำกัดวาทกรรมแค่ว่าคนรุ่นใหม่จะต้องเป็นคนกำหนดชะตาประเทศหรือกำหนดเชียงใหม่แต่หยกมองว่าทุกเพศทุกวัยทุกอายุอยากให้มาช่วยกันตรงนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยไม่อยากจะมาแข่งกับใครเลยแต่มันการเมืองคือการแข่งขันไปในตัวใช่ไหมคะมันก็ต้องดูคะแนนว่าชาวบ้านเขาอยากเปลี่ยนหรือเปล่า ซึ่งถ้าอยากเปลี่ยนก็ต้องเชิญมาทางเลือกที่ว่าเผื่อเบื่อแบบสีเดียวส้มๆแดงๆเหลืองๆเขียวๆอะไรก็มาเป็นแบบว่าสีรุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีกว่า จริงๆแล้วการลงครั้งนี้นะคะเพราะว่าเป็นการปูทางไว้สำหรับอนาคต คือเราทำพรรคการเมืองเป็นสถาบันการเมืองเป็นที่พึ่งของประชาชนจริงๆเพื่อเป็นพรรคที่เพื่ออนาคต ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเสียงมากมายเท่าไหร่แต่ว่าเป็นการโปรโมทให้ชาวบ้านรู้ว่าโอเคมีทางเลือกนะคือจริงๆแล้วถ้าจะให้แฟร์และเป็นประชาธิปไตยจริงๆ ควรที่จะมีทางเลือกให้ประชาชน หลายๆทางไม่ใช่จำกัดอยู่แค่1 2 3หรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะเราต้องแบบเป็นเสรีจริงๆแล้วก็ยอมรับความเห็นต่างบางครั้งในคอมเมนต์มีคนแบบ มาว่าหรืออะไรเงี้ยไม่เคยโกรธเลยเพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะคอมเมนต์แล้วตัวหยกเองแล้วก็จะสอนคนในพรรคตลอดว่าในทีมงานพรรคก้าวอิสระหรือ Indy ทีมเนี่ยนะคะว่าการที่เขาเห็นต่างกับเราเขามีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างเหมือนที่เราเห็นต่างแต่ต้องเคารพกันภายใต้ความสุภาพแล้วก็มีความเคารพซึ่งกันและกันเป็นพรรคการเมืองเพื่ออนาคตจริงๆ พรรคเราสำนักงานใหญ่คืออยู่ที่นี่เลยค่ะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่าหยกตั้งใจที่จะทำเป็นพรรคเนี่ยคือหยกเป็นคนเชียงใหม่ พรรคของคนเชียงใหม่เพื่อคนเชียงใหม่ แล้วก็เป็นคนที่ว่าก้าวล้ำนำสมัยแต่ไม่ก้าวร้าวค่ะ มองว่าท่านทักษิณก็ได้ทำคุณประโยชน์กับประเทศเยอะนะคะแล้วก็เราก็เห็นเขามาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็ เป็นถิ่นของคุณทักษิณไหมจริงๆเชียงใหม่ก็เป็นของทุกคนนะคะเพียงแต่ว่าท่านทักษิณท่านเกิดก่อนพวกเราแล้วเราก็ต้องให้ความเคารพแล้วก็ทำการเมืองอย่างมีมารยาทคือเราจะไม่มาลบราค่าฟันกันแต่ว่าคล้ายๆว่าอยากให้ทางพรรคใหญ่ๆมองว่าให้พรรคก้าวอิสระหรือ Indy ทีมของเราเนี่ยเข้ามาช่วยทำงานในส่วนที่ท่านเข้าไม่ถึงอย่างเช่นอาจจะมีกลุ่มคนบางคนเขาอาจจะไม่ได้อยากจะแบ่งแยกสี เขาก็อาจจะอยากทำงานปกติเพื่อขับเคลื่อนสังคมเชียงใหม่ให้มันไปได้แบบว่าไม่ต้องทะเลาะกับพ่อแม่ไม่ต้องทะเลาะกับเพื่อนเรื่องการเมืองก็อาจจะเป็นกลุ่มนั้นที่เราจะช่วยดูแลแทนพวกท่านเท่านั้นเองค่ะเหมือนเราแบบว่าแบ่งกันดูแลแต่ในความเคารพนับถือคือเหมือนเดิม นะคะไม่เคยคิดจะมาแบบมาก้าวล่วงอะไรเพราะว่ายังไงท่านก็เป็นคนรุ่นก่อนเราคนรุ่นก่อนเราเนี่ยเราเกิดมาจากใครเราเกิดมาจากคนรุ่นก่อนๆแต่ สิ่งที่หยกทำงานมาโดยตลอดเนี่ย หยกจะใช้ประสบการณ์จากคนรุ่นก่อน แล้วก็นำมาผสมกับเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างเช่นการเกษตรเนี่ยเราอยากให้เกิด smart farmer ที่แท้จริงเพราะว่าเป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านการเกษตรใช่ไหมคะแต่เรานำมาทำแพลตฟอร์มใหม่ๆสินค้าเกษตรก็ไม่ต้องผ่านคนกลางตรงนี้ค่ะก็สำคัญหรืออาจจะผ้าไหมเครื่องเงินหรืออะไรต่างๆที่มีอยู่แล้วเดิมแต่หยกอาจจะเอามาทำให้มันดูทันสมัยขึ้นแล้วก็ให้แบบไปสู่สายตาสากลให้มากกว่านี้คือคล้ายๆว่าจาก local สู่เลอค่าอย่างเงี้ยค่ะมากกว่า คือคงความเดิมๆไว้คงความแบบ เป็นอัตลักษณ์ของล้านนาไว้แต่อัตลักษณ์ของเราอ่ะขนาดฝรั่งยังชื่นชมใช่ไหมคะแล้วเราอ่ะทำไมจะทำให้แบบต่อยอดให้กลายเป็นสิ่งที่ มันอินเตอร์ขึ้นไม่ได้ แน่นอนค่ะพี่เห็นนี่ไหมคะ นี่คือมีกี่สีคะเนี่ย นี่สีรุ้งแบบแท้จริงอาจจะเยอะกว่ารุ้งด้วยมั้งเพราะว่าหยกมองว่า หยกเอง เคยจริงๆหยกเคยเป็นเด็กแล้วเราก็คุ้นเคยกับนักการเมืองท้องถิ่นด้วยแล้วก็นักการเมืองระดับประเทศด้วยนะคะมานานแล้วแล้วอยู่เบื้องหลังหลายๆอย่างแม้กระทั่งตอนน้ำท่วมหรือตอนโควิดเนี่ยก็คือเราจะเป็นทำงานเกี่ยวกับจิตอาสามาโดยตลอดคือไม่รอการความช่วยเหลือจากรัฐบาลประชาชนก็เรียกใช้เราเราก็ไปใช่ไหมคะเพียงแต่ว่าการทำงานกับพรรคอื่นๆเนี่ยดูจากสีและความตั้งใจที่เรามีให้ตรงนี้ค่ะคือเราสามารถทำงานได้กับทุกสี ครบทุกพรรครักทุกคนฟังดูเหมือนคนตอแหลเลยค่ะแต่ทำได้จริงๆเพราะว่า ใครมาคอมเมนต์ด่าหรืออะไรสังเกตเลยค่ะจะไม่ตอบโต้จะไม่ใช้ความรุนแรงเพราะหยกมองว่า ความรุนแรงไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดี แต่ว่าอยากให้คนไทยอ่ะ ลืมคนไทยที่ลืมไปแล้วว่าบรรยากาศดีๆของเมืองไทยหรือบรรยากาศดีๆของเมืองเชียงใหม่ที่มีแต่ความอบอุ่นมีแต่รอยยิ้มมันหายไปไหนหมดกลายเป็นว่าเธอสีนั้นฉันสีนี้พ่อแม่สีนี้ลูกสีนี้คุณครูสีนี้แล้วทะเลาะกันไปหมดเลยมันทำให้เกิดความขัดแย้งหยกอยากให้ทุกพรรค หันกลับมาใหม่ว่า เราเลิก แบ่งสีแบ่งฝ่ายแล้วก็หันกลับมา สร้างที่แบบ สิ่งดีๆให้ลูกหลานเราดีกว่าเพราะในตัวหยกเองจริงๆแล้วถามว่าทำเพื่ออะไรทำเพื่อให้ลูกหลานเรามีที่ยืนมีที่อยู่ที่มันดีกว่านี้แล้วความเป็นไทยของเราเนี่ย ไม่มีประเทศไหนเลียนแบบได้นะคะ เพราะว่าคุณรู้ไหมทุกวันนี้ AI มาแรงใช่ไหมคะ คือหุ่นยนต์อะไรก็เก่งไปหมดคอมพิวเตอร์ก็เก่งไปหมด สิ่งเดียวที่ทำให้มนุษย์ต่างจากหุ่นยนต์พวกนี้ก็คือจิตใจแล้วก็ความเอื้ออาทรต่อกันแต่ทุกวันนี้ มนุษย์เราหรือแม้กระทั่งคนไทยอ่ะ เข้าใกล้หุ่นยนต์เข้าไปทุกทีเพราะว่าขาดความเห็นอกเห็นใจต่อกันบางทีคนไม่รู้จักกันเนี่ยด่ากันในโซเชียลทะเลาะกันในโซเชียลถามว่า แล้วประเทศเรามันจะเดินยังไงก็เลยอยากให้มาก้าวอิสระ มีความคิดเห็นอะไรเสนอมาหมดแล้วเป็นผู้ที่มาร่วมกำหนดนโยบายประเทศด้วยกันนะคะแม้กระทั่งเนี่ยค่ะคือเราจะให้ความสำคัญแม้กระทั่ง กลุ่ม ผู้ให้บริการขนส่งสาธารณะซึ่งอาจจะเป็นตุ๊กตุ๊กสี่ล้อแดงอย่างในกรุงเทพก็จะมีกลุ่มแท็กซี่แล้วก็มีกลุ่มผู้พิการเปราะบางแล้วก็กลุ่มพวกเป็นเกี่ยวกับภาคการศึกษาก็ครูชนบทแพทย์อาสานะคะแล้วก็กลุ่มของ คนชรานะคะแล้วก็คนพิการต่างๆหยกอยากจะรวมทุกกลุ่มเพราะบางทีเราไม่ใช่เขาเราไม่รู้ว่า นโยบายที่เราก็กำหนดเนี่ยจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรหรือกลุ่มฟรีแลนซ์อะไรต่างๆหรือกลุ่ม LGBTQ คือจริงๆทุกคนควรมีสิทธิ์ในการกำหนดนโยบายประเทศเพราะว่า กลุ่มเขาโดยตรงต่างหากที่จะรู้ว่าต้องการอะไร ไม่ใช่ว่ากลายเป็นว่าพรรคใดพรรคหนึ่งจะต้องมาเป็นคนกำหนดชีวิตทุกคนเนี้ยหยกมองว่าชีวิตทุกคนมีค่าแล้วขออย่างหนึ่งเลยนะคะเรื่อง ซื้อสิทธิ์ขายเสียง คือมันดูถูกความเป็นมนุษย์มากดูถูกความเป็นคนคือท่านขายท่านก็ดูถูกตัวเอง เราถามว่าทำไมเราไม่คิดทำในสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นอ่ะอย่างหยกออกมาอย่างเงี้ย มีทั้งคนด่าและคนชม หยกไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะหยกทำเพื่อให้ประเทศไทยเนี่ยกลับมาน่าอยู่เหมือนเดิมเงี้ยค่ะอยากให้ทุกคนหันมาแบบคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบปรองดองคอมโพมไมสมานฉันท์ แบบว่ายุติความขัดแย้งเรื่องสีเรื่องอะไรได้แล้วนี่มันยุค2025แล้วอะค่ะ จนเราจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นยุค2025ที่ AI แล้วก็หุ่นยนต์เนี่ยมันจะมาแทนที่เราอยู่แล้ว ถ้าเราทำตัวเองให้จิตใจเหมือนหุ่นยนต์ไปทุกวันเนี้ยแม้แต่ผู้ประกอบการเขาก็อาจจะไม่ต้องการมนุษย์ก็ได้เขาก็ใช้หุ่นยนต์ดีกว่าเพราะว่าไม่มีความขัดแย้งเกิดขึ้น
คนไทยต้องสามัคคีสมานฉันท์ ถ้าคนไหนหัวร้อนก็ต้องนั่งสมาธิกรรมฐาน จะพักไหนก็ต้องพักก่อน จะมือกันไปทะเลพักผ่อน เอาเรื่องโรคหนักหัวจากสมองนั่งปรึกษาทางแก้ปัญหาไม่ใช่ไปยอง เราทุกคนต้องรักกันไม่ใช่มาแตกคอ ยึดกฎกติกาไม่ใช่มาแหกข้อ อย่าได้มีรอยร้าวชีวิตที่แตกจอที่ติดกันในเหมือนหัวใจที่มันแบกต่อ จะพักเล็กพักใหญ่ขอให้พักยก แขวนนวมลงสังเวียนเตรียมพักชก จะเหลืองแดงสีไหนให้มาชักธงยืนทำความเคารพใส่กันที่สีลง